สวัสดีครับ สมิทออโตพาร์ทครับ วันนี้แนะนำตัวโปรแกรมสแกนนะครับ Nissan Data Scan ครับเวอร์ชันหนึ่งจุดหกสาม ครับ ตัวนี้ใช้ร่วมกับหัว Nissan Consult สิบสี่ pin นะครับ เป็นหัวสำหรับรถ นิสสันรุ่นเก่านะครับ ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่รถปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง สองพัน นะครับ ถ้ารถของท่านเป็นหัว โอ บี ดี สิบสี่ pin ก็คือต้องใช้ใช้โปรแกรมนี้นะครับ ตัวโปรแกรมเวอร์ชันหนึ่งนะครับ Nissan Data Scan หนึ่งเนี่ยนะครับ ครอบคลุมจะดูได้ที่คือตัว อี ซี เอ็ม นะครับ Airbag แล้วก็ HICAS ก็คือเอ่อระบบระบบพวงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะระบบพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ Oxygen Sensor นะครับ แล้วก็ดูค่าสดได้นะครับ เอ่อต่อจากนี้ผมก็จะเปิด ให้ดูรูปว่ามันแต่ละระบบนั้นทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ